ก็เมนูบวชฟักทอง ฟักทองบวชนะคะ ซื้อเขาไม่อร่อยก็ต้องทำกินเองนะจ๊ะทุกคน อะไรที่แบบอยากทำก็ทำนะจ๊ะ นี่บวชฟักทอง ฟักทองบวชนะจ๊ะทุกคน ก็เดือดแล้ว เดือดแล้ว น้ำตาลใส่ น้ำตาลใส่ เอาเกลือใส่นิดหน่อยนะจ๊ะ เกลือใส่นิดหน่อย นิดหน่อย อย่าใส่เยอะนะจ๊ะ ในเดือดแล้ว เดือดบลัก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 นะจ๊ะ ฟักทองบวช บวชฟักทองนะจ๊ะทุกคน จะได้เงินเงินทองทองไหลๆ เข้ามากันนะจ๊ะ นี่หอมๆ ยั่วๆ นะจ๊ะ ก็เมนูผัดผักกาดดองใส่ไข่นะจ๊ะทุกคน อยากกิน อยากกินอะไรก็ทำๆ ไปนะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ผัดผักดองใส่ไข่นะจ๊ะ ใส่น้ำหน่อยนึง ผัดผักกาดดองใส่ไข่นะจ๊ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก ก็ใส่ชูรส รสดี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ใส่ลงไปจ้ะ ชอบรสอะไรก็ใส่ลงไปนะจ๊ะทุกคน ไม่มีสูตรตายตัว นี่ผัดผักกาดดองใส่ไข่นะจ๊ะทุกคน เมนูยั่วๆ กับข้าวสวยร้อนๆ นะจ๊ะ วันนี้ก็ได้ปลาทูเค็มตาโตอีกแล้วนะจ๊ะ จะมาตำน้ำพริกให้ช่างใหญ่จ้า นี่เห็นไหม อันนี้ก็คือมันยังไม่ไหม้นะ แต่สีกล้องอ่ะ มันเข้มแบบนี้เนาะ ของจริงมันเหลืองนะจ๊ะ เหลืองนะจ๊ะทุกคน นี่ก็เมนูน้ำพริกปลาเค็มนะจ๊ะทุกคน นี่คั่วหอม คั่วพริกอย่าใส่เยอะ ช่างใหญ่บอกมันเผ็ด ช่างใหญ่บอกว่าแก่แล้ว ก็ใส่แค่นี้พอ อย่าใส่เยอะ ช่างใหญ่บอกว่ามันเผ็ด มันเผ็ด นี่ น้ำพริก ก็คั่วหอม คั่ว เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าน้ำพริกขี้กา น้ำพริกขี้กาเนี่ยจ้ะทุกคน นี่เห็นไหม คั่วไป คั่วหอม คั่วพริก คั่วกระเทียม คั่วไป คั่วให้มัน เนี่ย ก็อันนี้น้ำพริกครกน้อย น้ำพริกครกน้อยน้อย ช่างใหญ่บอกว่าอย่าใส่พริกเยอะมันเผ็ด ช่างใหญ่บอก อย่าใส่พริกเยอะนะมันเผ็ด ช่างใหญ่บอกแบบนี้นะจ๊ะทุกคน ก็ใส่นิดเดียวพอ นี่เอาครกน้อยจ้ะ น้ำพริกครกน้อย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  พริกละเอียดก็เอาปลาทูใส่ อันนี้เป็นปลาทูเค็มค่ะ ปลาทูเค็ม ปลาทูตาโต ปลาทูเค็ม ก็เอามาตำ จากน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูยั่วยั่วนะจ๊ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็ตำตำตำแค่นี้ค่ะ ก็ถ้ามันไม่เค็มก็ใส่น้ำปลาร้าหน่อย ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ชูรสก็แค่นี้ค่ะ น้ำพริกนะจ๊ะ